สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ วันนี้พาดูเริ่มที่ Time Frame Daily นะ เอ่อ ต่างไปจากเมื่อวานนิดหน่อยคือกรอบที่ Time Frame Daily นั้นจะปรับใหม่นะคะ กรอบของ Daily นั้นอยู่ระหว่าง Support ที่ หนึ่งหกเก้าเก้าจุดศูนย์สาม กับ Resistance ที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้าจุดเจ็ดสี่ นะคะ อันนี้คือกรอบแข็งแรงของ Time Frame นี้ แล้วตอนนี้ราคาเดินทางใกล้เข้ามาจะทดสอบ Resistance ที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้า นะคะ แต่ว่ายังไม่ test ซะทีเดียว ก็มีลุ้นอยู่ว่ามันจะ test นั่นเองนะคะ แล้วมีสัญญาณกดดันสีแดงมาแล้วด้วย มันแสดงว่า ราคาอาจจะมีเริ่มมีการชะลอตัวในการขึ้นประมาณนี้นะจ๊ะ เทรนด์ของมันยังเป็นขาลงอยู่นะคะ สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงซื้อเริ่มก่อตัวมานะคะ แต่ว่ายังน้อยอยู่ แล้วก็แรงขายนั้นก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าดูภาพรวมแล้วก็คงใกล้เคียงกันนะ ระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย แต่ก็มีความหวังว่าแรงซื้อจะเริ่มเยอะขึ้นมามากกว่าแรงขายนั่นเอง แต่ดูคร่าวๆแล้วคือจะออกแนวแบบว่าน้อยทั้งคู่ประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมาเช็คที่ Time Frame เอส สี่ นะ เอ่อ ที่ Time Frame เอส สี่ ยังเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กรอบราคาของที่ Time Frame นี้นะคะ เมื่อวานก็สร้างกรอบที่ หนึ่งเจ็ดสามสาม แล้วก็วันนี้ก็มีการ test ไปแล้วรอบหนึ่งก็สร้างใหม่เป็น หนึ่งเจ็ดสามสี่ นะคะ ก็พยายาม test แนวนี้หลายรอบอยู่ แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปสุดที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้า นั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแนวนี้จะเริ่มเป็น resistance ที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ทีเดียวนะจ๊ะ ปัจจุบันสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงขายที่ก่อตัวมาค่อนข้างจะเยอะอยู่เมื่อเช้านั้น ตอนนี้พักตัวแล้วก็พักตัวแรงอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วไม่ใช่แรงขายสิ แรงซื้อเนาะ แรงซื้อที่ก่อตัวมาเมื่อช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เริ่มพักตัวค่อนข้างแรงอยู่ แล้วก็แรงขายก็ก่อตัวมาแต่น้อยนะคะ ก็คือถ้าเทียบกับแรงซื้อแล้วแรงซื้อยังมีเยอะกว่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำให้ราคาเริ่มแบบว่ามีการย่อตัวกลับลงมาเล็กน้อย เพราะว่าแรงซื้อมันตกนั่นเอง แต่ถามว่าแรงขายมันมีไหม มันยังสู้แรงซื้อไม่ได้นะ แล้วก็หลังจากที่มันเทส หนึ่งเจ็ดสามสี่ อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ก็เลยมีการย่อตัวกลับของราคานิดนึงนะคะ แล้วก็สัญญาณ Red Dot นี้ก็มีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ก็ยังค่อนข้างที่จะดันราคาขึ้นได้อยู่ เพราะว่า แรงซื้อยังมีเยอะกว่าแรงขาย และสัญญาณนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าย้ายจุดได้นะ ก็เป็นลักษณะของทำให้ราคามันชะลอตัวในการขึ้นเฉยๆนะจ๊ะ ประมาณนั้น <coughs> ถ้าดู Overbought Oversold นะคะ ที่ เอช สี่ ก็ยังไม่ over นะ แต่ตอนนี้มันชิดชายแดนด้านบน ถ้ามุมมองวันนี้ก็มองว่ามีโอกาสขึ้นมา test หนึ่งเจ็ดสามเก้า เหมือนที่มองไว้เมื่อวานนี้แหละ แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า สัญญาณกดดันมันมันค่อนข้างเยอะ นะจ๊ะ ขึ้นช้าๆ แล้วก็พอเทลงเนี่ยก็หัวทิ่ม <laughs> อะไรอย่างนี้ เวลาย่อตัวนี้หัวทิ่มประมาณนั้นอาจจะเป็นลักษณะเหมือนเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ indicator วัดระยะสวิงให้สุดที่ หนึ่งเจ็ดสี่หกถึงหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามันจะ มีเอ่อแรงซื้อที่มันพักอยู่เนี่ย มันมันฟื้น มันมีโอกาสขึ้นไป test ได้ถึง หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ได้อยู่นะ แต่ว่าพอไปถึงแนวระยะสวิงแล้วก็ให้ระวังอยู่ทีเดียวนะคะ หรือว่าเวลาราคามัน test resistance สำคัญนะให้ตามดูแรงซื้อแรงขายว่ามันเข้าได้ต่อเนื่องหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะเมื่อวานนะที่แบบ test แล้วก็เทลงแรงๆ <laughs> ประมาณนั้นเลย แต่มันใกล้เคียงว่ามันใกล้จะถึงระยะสวิงข้างบนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าราคามันดันขึ้นไปถึงข้างบนได้จริงๆ ก็ให้ระมัดระวังเมื่อมันถึงแนวนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงยังยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสามสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดสามเก้า ได้อยู่ราคาก็มีการขึ้นต่อได้นะ ถัดจากแบบว่ามันขืนจากระยะสวิงแล้ว resistance ถัดไปอยู่ตรงไหนประมาณนั้น ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า นะคะ แต่วันนี้ก็ให้มองแค่ถึงระยะสวิงนี่แหละ มีโอกาสขึ้นไป test แล้วก็มีโอกาสแหลมขึ้นไป ถึงได้ค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียว เพราะว่าแรงขายที่ time frame daily กับ ที่ เอช สี่ ยังน้อยนั่นเองนะจ๊ะ โอเค มาดูที่ เอช หนึ่ง นะ ที่ เอช หนึ่ง ตอนนี้จะเห็นว่าราคากำลังถูกขังอยู่ในกรอบย่อยนะคะ ระหว่าง resistance ที่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด แล้วก็ support ย่อยที่ หนึ่งเจ็ดสองห้าจุดเก้าแปด กำลังถูกถูกขังอยู่ในนี้อยู่ เทรนด์ของ เอช หนึ่ง เปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้ว เทรนด์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่า แรงซื้อพักตัวแรงขายก็ก่อตัวมาน้อยๆนะคะ ก็อาจจะแบบ sideway อยู่ในกรอบเล็กๆนี้ก่อนสักพักหนึ่งได้นะ แต่โอกาสในการ test resistance หนึ่งเจ็ดสามเก้า มีไหมยังมีอยู่นะ ถ้าดูสัญญาณ overbought oversold คือข้างบนมันยังไม่ over นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือมุมมองของ time frame เอช หนึ่ง มาดู สามสิบ สามสิบ ก็จะคล้ายๆที่ เอช หนึ่ง คือตอนนี้มันเป็นขาขึ้นแล้วล่ะ แต่ก็ยังถูกขังอยู่จุดเดียวกัน แล้วก็แรงซื้อกับแรงขายไม่มีเลยนะจ๊ะที่ time frame นี้ สิบห้า สิบห้า ก็มีโอกาสว่าถ้าราคาไม่หลุด หนึ่งเจ็ดสองห้า เนี่ย มีโอกาสขึ้นไป test resistance ใหม่นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้มุมมองราคาก็จะเห็นแล้วล่ะว่ามีโอกาส test resistance สำคัญที่เรามองไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็เผื่อแลมไปถึงระยะสวิงแล้วให้ระวังด้วยนะจ๊ะ แล้วเย็นนี้มีข่าวการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ ประมาณทุ่มครึ่งก็อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วย บางทีตลาดอาจมีโอกาสที่จะไซด์เวย์รอข่าวก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ